เดี๋ยวเรามอบทีละคนดีกว่านะฮะ เดี๋ยวให้พี่สามอบให้น้องน้ำปิงก่อนละกันนะครับผม ให้พี่สามอบให้น้องน้ำปิงก่อนเลยครับผม ขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะที่ไปปั่นเทรนทวิตเตอร์เออเทรน X ครับผม ตอนนี้ได้ข่าวมาว่าขึ้นอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เออ รวิภา X Keng Namping นะฮะ ตอนนี้ยังช่วยกันปั่นได้อยู่นะ ตลอดหนึ่งชั่วโมงวันนี้นะครับผม ขอบคุณทุกทุกท่านมากๆเลยครับผม เรียกได้ว่าแฟนคลับคือสนับสนุนทางน้องเก่งแล้วก็น้องน้ำปิง พร้อมทั้งยังสนับสนุนรวิภาอีกด้วยครับผม ขอบคุณมากๆเลย โอเคครับ เดี๋ยวให้พี่สามอบให้น้องเก่งหน่อยนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้นะฮะปั่นไปเรื่อยๆเลยนะฮะแฮชแท็กใน X นะครับรวิภาอาร์ทอยแล้วก็รวิภา X Keng Namping นะครับผม ปั่นมาขนาดนี้แล้วรอบหน้าพี่สามยังไงอีก เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะฮะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เออ ไหนฮะ น่ารักมาก ใครถ่ายรูปแล้วอย่าลืมติดแฮชแท็กไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ่ายคู่กันหน่อยดีกว่าครับ ถ่ายคู่กัน อย่าลืมนะฮะ ติดแฮชแท็กรวิภา X Keng Namping ครับผม รวมถึงแฮชแท็กรวิภาอาร์ตทอยด้วยครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะฮะที่สนใจอยากร่วมสนุกกับทางรวิภานะฮะ สี่ถึงเจ็ด นี้นะครับรวิภามาเปิดบูธอยู่ที่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับผม ซึ่งในบูธนะฮะมีกิจกรรมให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันนะครับผม เพียงแค่ถ่ายรูปแล้วก็ติดแฮชแท็กรวิภาจิวเวลรี่นะฮะติดแท็กมาที่รวิภาจิวเวลรี่ใน ไอ จี Story นะครับ เพียงเท่านี้ก็มีสิทธิ์ที่จะได้ร่วมลุ้นหมุนกาชาปองนะฮะหนึ่งท่านต่อหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะครับ ยังไงใครสนใจนะฮะทางด้านซ้ายมือนะฮะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันต่ออีกนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องๆ เดี๋ยวให้น้องๆหันอ๋อโอเค โอเค ถ่ายถ่ายถ่ายคู่กันก่อนครับถ่ายโอเค แฟนคลับใครรัวได้รัวเลยนะฮะตอนนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ขอฝากช่องทางติดต่อนะครับ ทางรวิภาไว้ที่ ไอ จี Jewelry นะครับ แล้วก็ ไลน์ Official at รวิภา Jewelry ครับผม รวมถึง ดับเบิลยู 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 ดอท รวิภา ดอท คอม ด้วยครับผม
แฮชแท็กนะคะ ฝากแท็ก Instagram แอท ลวิภาจิวเวลรี่มาด้วยนะคะ แล้วก็ฝากแท็กเอ่อ ไอ จี มาด้วยนะ ไอ จี พี่นะสาธนิสา แล้วก็ฝากแท็ก ไอ จี เอ็ม ซี คนเก่งของพี่นะคะ มีทั้ง Instagram แล้วก็ TikTok High Cam นะคะ ฝากช่องทางด้วยก็ให้กำลังใจน้องแคมหน่อยวันนี้เป็น เอ็ม ซี ที่น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ
ขอบคุณครับพี่สา โอเค เดี๋ยวเรามาย้ำโปรโมชั่นกันอีกหนึ่งรอบนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นนะฮะในงาน สี่ถึงเจ็ด เท่านั้นนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งสองเก้าศูนย์ ครับ หนึ่งปางเนาะตอนนี้ปางใกล้หมดแล้วนะครับผม
ถ้าใครอยากได้ไหนต้องรีบจัดตามนะคะ
โอเค
แล้วก็
ใช่แล้วครับ
ยังไงฝากแท็ก Instagram แอท ravipajewelry มาด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหันหลังแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายกับทุกคนนะคะ
ใช่
ทุกคนต้องยื่นไม้ยื่นมือนะ
ทุกทุกคน
ข้างหลังตรงนั้นก็เห็นนะ แต่อย่าหล่นลงมานะ ระวังนะ อย่ากระโดด
ต่อกันนะฮะที่เอ่ออีกหนึ่งเซตนะครับ Baby Ganesha หนึ่งปางบวกหนูมูสกะสองตัวนะครับ อยู่ที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ จาก สองสี่เจ็ดศูนย์ ครับ แล้วก็สี่ยกเซตสี่ปางนะฮะ จะอยู่ที่ สี่เก้าเก้าศูนย์ จาก ห้าเก้าหกศูนย์ ครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ใครสนใจนะครับผมเรายังมี สามสิบ เซนนะฮะ เป็นปางแกนนะครับ สามสิบ เซนก็คือสามารถมาดูรายละเอียดแล้วก็ detail ต่างๆ ได้ที่ทางบูธของราวิภาครับผม ซึ่งบูธของราวิภานะฮะ จะอยู่ตั้งแต่ สี่ถึงเจ็ด นี้เท่านั้นนะครับ สี่ถึงเจ็ด เมษาใครเดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะฮะ แวะมาเจอกันได้ที่บูธของราวิภาครับผม เดี๋ยวเชิญพี่สาหน่อยนะครับ เดี๋ยวเอาพี่สาหน่อยครับ ถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่สาหน่อยครับ โอเค ข้างหลังยิ้มไว้นะฮะ ชูอาร์ตทอยได้ชูเลยครับผม น่ารักมาก ใครที่สนใจนะฮะ มาเจอกันได้ที่บูธของรวิภาครับผม ที่บูธของรวิภา สี่ถึงเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวกนะฮะ ทางด้านชั้นสองนะฮะของ CentralWorld ก็มีมี flagship store ของทางรวิภาอยู่ด้านบนด้วยครับ รวมถึง pop-up store ทางด้านหน้าได้นั่นเองครับผม บอกเลยว่านอกจากปางพระพิฆเนศแล้วนะฮะ Baby Ganesha แล้วยังมี art toy อื่นๆอีกมากมายเลยครับผม เดี๋ยว อีกนิดนึงนะฮะ ขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึงครับ ขอบ๊ายบายหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อ่ะ น้ำปิงมีอะไรจะขอ
ครับ
น้ำปิงมีอะไรจะขอ
เดี๋ยว Namping จะอัดวิดีโอคลิปเอ่อกับพี่ๆทุกคนไว้นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นครั้งแรกที่เป็นงานคู่ของพวกเราแบบจริงๆจังๆเนาะก็อยากจะให้ทุกคนอยู่ร่วมในความทรงจำครั้งนี้ใช่ใช่คิดว่ามองย้อนกลับมาอีกสองปีสามปีน่าจะแบบเราน่าจะได้เห็นว่าทุกคนน่าจะอยู่ด้วยกันเยอะขึ้นเรื่อยๆหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
เอ้ย
เดี๋ยวเราจะหมุนรอบเลยใช่ไหมคะ